โอเคทุกคนครับกลับมากับแมปนี้นะครับอัปเดตคิตตี้ โอเค ไหนมาดูซิมันยังไงกัน เล่นไปเลย หวัดดีวันนี้ฉันเป็นหนู กระโดดได้ไหมอ้าวโดดได้โอเคเกมนี้โดดได้ อันนี้ลอดรู ลอดรูเพื่ออะไรไม่รู้แหละ เดี๋ยวนี่คืออะไรกด E ปิด อ๋อนี่น่าจะซ่อน กดวิ่งได้ไหม วิ่งได้ปะ ก็วิ่งไม่ได้นะ หวัดดี นี่คืออะไรปีนได้ไหมปีนไม่ได้อีก เกิดอะไรขึ้นเปียโน โอ้หวัดดีเพื่อนๆเราเห็นเพื่อนแล้วครับเอาเจ้าแมวเหรอ เฮ้ย พูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่นปึ๊บกระโดดครับปึ๊บปึ๊บหนีครับตอนนี้ โกยตับแนบ เขารู้ก่อนฟึบเอ้ารู้เข้าไม่ได้งานงอก ฟึบกระโดดกระโดดไม่ได้อีกงานเข้า หนีครับขึ้นข้างบนครับ เอาแล้วครับตอนนี้อ้าวคิตตี้หลับไปแล้วคืออะไร เดี๋ยวงงนิดหน่อย งงนิดหน่อย คิตตี้หลับไปแล้วประมาณ 2-3 วินาที เพื่อ มันอยู่นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ งงนิดหน่อย เอาละครับตอนนี้เข้านี้ได้ไหมเข้าได้โอเค เราต้องเก็บอะไรอะภารกิจของเราคืออะไร คือโผล่ขึ้นมา ว่างเปล่าคืออะไรเนี่ย คือโผล่ขึ้นมาว่างเปล่า คืออะไร นี่คืออะไรกด E เข้าไป นี่คืออะไร ไม่มีอะไร มีแต่ลัง แล้วไงต่อ จะให้ฉันหนีแมวอยู่คนเดียวเนี่ยนะ สวัสดีครับผม ทำอะไรอ่ะ1กับ2คือเอ้ยเดี๋ยวกด E เหรอตรงนี้ E อ๋อนี่คือปิด สวัสดีครับ เฮ้นายทำอะไรเนี่ย สวัสดีครับนี่ โอ้ยบันไดร่วง สวัสดีเธอ โอ้ต้องมี lockpick นะครับทุกคน เราช่วยเพื่อนไม่ได้นะตอนนี้ เดี๋ยวหา lockpick แป๊บนึง นี่ก็ล็อกอีก โอ้ยนี่ไง lockpick เจอละ ใช่ไหมอ่ะ โอเคเราเจอ lockpick แล้วครับทุกคน สวัสดีเพื่อนเรามาช่วยแล้วอ้าฮ่า อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย อ่ะโอเค ออกมาเถอะตัว ฮะตรงนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยมีข้างล่างด้วย ลงไปชั้นล่างได้ด้วยทุกคน ตรงนี้มีอะไรตัวเอง ไอ้ยะ อ๋ออันนี้ต้องมีกุญแจสีฟ้านั่นเองหวัดดีเพื่อน คิตตี้หลับไปแล้ว นี่คืออะไร คือโผล่ขึ้นมา ไปไหนอ่ะ ตอนนี้มันอะไรอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหม หวัดดี ขบวนการหนู อ๋อนี่กด E ด้วย โอเค โอ้โอ หวัดดีครับ มีอะไรอ่ะตรงนี้มีอะไรอ่ะ เราต้องเติมอะไรได้ไหมอ่ะ โอ้โอ คืออะไรวะ แวบเข้านี่ก่อน ตรงนี้มันต้องมีกุญแจนะครับทุกคนกุญแจสีฟ้า ซึ่งเราไม่มี ไหนล่ะ มาดูสิ หากุญแจสีฟ้าแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ ไม่มีอ่ะ จะให้ไปไงเนี่ยปึ๊บกระโดดปึ๊บอ๋อไม่ได้แฮะ ตรงนี้ไปไม่ได้ ถ้าเกิดนั่นลงไปก็ร่วงสิครับ ปึ๊บแอบหลังตู้ได้ไหมปลอดภัยสุด สวัสดีเธอ จะไปยังไงล่ะนี่ ปึ๊บล่วงลงมา เดี๋ยว อุ้ยนั่นไงเจ้าแมวอยู่นู่น โอ้โอ หนีดีกว่า ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวไปนู่นปลอดภัยเหรอปลอดภัยใช่ไหม เฮ้ยแมวจะตามแมวทำไมล่ะ บ้าบอนะจอจี้ มาอย่างนี้ก็ได้ กุญแจสีฟ้าอยู่ตรงไหนจ๊ะ อาบน้ำอะไรตรงนี้ล่ะ บ้าบอ มันอยู่ไหนสิ สวัสดีครับไม่มีอะไรเลย บอแบ ตัวเองอยู่อุ้ยแมวอยู่นู้นแมวอยู่นู้น แหมสีกลมกลืนสีกลมกลืน มันไปอยู่ด้านบนกันแล้วครับทุกคน ขึ้นโต๊ะข้าวเลยว่ะ ไหนตัวเอง เรามีเบนซินทำอะไรได้บ้างเนี่ย เบนซินเอาไปทำอะไรก่อน ขบวนการหนูพิทักษ์โลก นี่ก็ไม่ได้อีก ตัวเอง ไหนสิ ตัดอะไรไม่ได้เลย ฉันมีแกลลอนอยู่อันหนึ่ง เอาไปทำอะไรก่อนดีกว่า นี่ก็ตันอีกเอา งานงอกส์ เอาไปเผาเลยไหม อี กด E ได้ไหม ฮึบเข้าตู้อบเลย เฮ้ยไม่ได้โอ้ยจะขังทำไมเรา บ้าบอ จิบเป่งละงานงอกปุ๊บมาทางนี้ครับ หนีมา หนีแมวใจร้าย ไปก่อนแล้วครับอะไรเนี่ย ทำไมมันนอนอย่างนั้นล่ะ โดนตีแน่ๆแสดงว่าเมื่อกี้คงโดนตีแน่ๆ หวัดดีทุกคน ฉันอยู่ชั้น2ไหน ทำอะไรได้บ้าง โอเคไม่มีอะไร ขึ้นชั้น3ไปเลยดีกว่า ชั้น3มีอะไรบ้าง อะไรเนี่ย จะไปยังไงก่อนสิ ทางมันจะวนๆนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยว มีถือครีมถือแฉลงไว้ด้วย เอาไปทำอะไรอ่ะ ยังไม่รู้เอาไปทำอะไร เดี๋ยวก่อนตัวอ๋อ เรามีล็อกปิกเหรอ เปิดได้ป่าวะ สวัสดี อันนี้หรือเปล่านะอ๋อนี่ไงกด E เรียบร้อยเติมให้ละ เต็มถัง เจ้าสายนี่เอ้า มันจะไปถึงไหนเดี๋ยวดูสิตรงนี้เหรอ ข้างล่าง มันไปข้างล่างทุกคน คิตตี้หลับไปแล้ว ตรงนี้แน่ๆเลย ไปไงต่อลงไปข้างล่างอีก นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวิ่งไปตามสายแล้วกันอ่ะอ้าวขึ้นอีกเหรอ ขึ้นทำอะไรวะเดี๋ยวนะดูก่อนปุ๊บ ขึ้นไปอ้าวโอเคตรงนี้ออกมาตรงนี้ อ้าวโอเค แสดงว่าหนีรอดนั่นเองพิงกี้ นี่หวัดดี ช่วยได้ละฉันจะพาเธอออกจากที่นี่ แล้วเจ้าแมวก็มา เหยียบปุ๊บ โอ้ พี่ ใครคือพี่ ระวังมันคิตตี้ เปิดอะไรทีวีเหรอ นั่นแมวโดนดูดไป อะไรเนี่ย ทีวีดูดหนู ไปหมดเลยคราวนี้ อะไรเขาเนี่ย ดูดไปไหนก่อน ดูดไปที่อะไรอ่ะ คนละจักรวาลเหรอเนี่ย อะไรเขาเนี่ย ชนะโอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม โอเคโอเคถือว่าทีมเราชนะนะครับสามารถเอาชนะเจ้าแมวได้แล้วก็สามารถช่วย หนูสาวได้ ได้มา120นะครับอ่ะโอเคเรียบร้อย ยังไม่ได้เล่นโหมดอื่นนะครับส่วนใครอยากเล่นตามแบบนี้ก็ลองดูได้หรือว่ามีอะไรมากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะฮะโอเคใครที่ชอบนะครับแปะลิ้งค์แม็ปให้เหมือนเดิม แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกด Subscribe แล้วก็ ติดตามตรงไหนก็ โลโก้ครับขวาล่างชัดเจนจะมีโลโก้ของช่องอยู่ไปกดตรงนั้นได้เลยอ่ะคลิปนี้ลากันไปก่อนดีกว่าคลิปหน้าเจอกันใหม่ วันละคลิปนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ